เอาเจ๊น้อย ไอ้ไหนวะสิ
เดี๋ยวว่าเอา
มีช้อนไหม ไม่ ถ่ายไหมวะ ถ่ายไหม เออ ถ่ายไหมของป๋านิคเลย
ไม่ ไม่ ถ่ายไหม
เอาน้องบอก
สวัสดีครับผม สวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็อยู่กับบ่าวใต้ครับผม อยู่กับบ่าวใต้
สวัสดีครับ
พอดีก็แวะเยี่ยมเยียนกันทุกคน เพราะว่าผมมัน <coughs> ถ้าย้อนไปเลยนะ เจอบ่าวใต้ในปืม ผมไม่รู้จักหรอก แต่ว่าผมมันสั่งยาหนมมากิน พอสั่งยาหนมมากินนึง แล้วไงว่านัดเอาไปนั่นเลย นัดเอา พอนัดเจอกัน เพราะว่าอยู่กันไม่ไกล ถึงผมมันได้ชิมหนแรกกันคือหรอยเหมือนกัน <coughs> แต่หรอยแต่เมื่อก่อนนั้นนะ เราจะซื้อไปเป็นปกติ แบบนี้เป็นชิ้นปกติ
เป็นแบบนี้เลยป๋านิค
ใช่
ซื้อไปแบบเป็นชิ้นแบบนี้นะครับ คือป๋านิคสั่งไป
ทุกคนเลย ทุกคนเลย
สั่งไปเป็นถุง ถึงกับพอว่าไปถึงกับแกะกินได้เลยเป็นแบบนี้นะครับ เนื้อยาหนมส่วนใหญ่เขาจะใส่ถุงนะ เขาจะใส่ถุง แต่ว่านี่เราห่อได้กลับมา ใช่ ป๋านิคแกกินบ่อยนะครับ
อันนี้รอบแรกสั่งไป พอรอบหลังๆ กัน เพื่อผมมันออกไปออกเลทุกคน ไปออกเรือ ถึงเรามันอยู่ในเรือทุกคนอยากของหวาน แต่ว่าของหวานได้เดี๋ยวมันกินแล้วอิ่มด้วยหรอยด้วย
ใช่
ผมนึกถึงยาหนมทันที แต่ทุกคนสั่งหลายคนคือบางทีหมดนะครับผม ก็คือหมดก็คือมันไม่ตรงช่วงครับ เรือออกกัน
ใช่ครับ
ถึงวันนี้พอดีผมมันคือเห็นในช่องมาหลายๆ คนนั่นแหละว่าเขามีการใส่นมมา แต่เราก็ไม่รู้ว่าหรอยไม่หรอยนะ
ใช่
ก็แต่ถึงวันนี้ก็มาได้ลองวันแรกทุกคน มาได้ลองวันแรกว่า คือจริงแล้วอะ ยาหนมทุกคน พอเรามาใส่นมสดนะครับ ใส่นมสดก็คือเขาเรียกนมสดไหม
ใช่ นมจืด นมสดปกติ
นมจืดสดอะทุกคน
นมจืด
คือมันได้รสชาติหวาเดิมอะ ได้รสชาติหวาเดิม ถึงมันแบบกลมกล่อมขึ้นอะ ผมเชื่อนะครับว่ายาหนมผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มันเป็นของภาคใต้ใช่ไหม
ของใต้เรา
ผมเชื่อเลยว่ารสชาตินี้นะ ไม่ว่าเพื่อนๆ จะอยู่
ภาคไหน
ภาคไหนนะ ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคใต้เนี่ยได้ชิมอะ ผมเชื่อว่า เอาง่ายๆ ว่ากินได้ไม่ผิดหวังและรับรองว่า
ใช่ คือพูดได้ว่าตั้งแต่เด็กยันคนใหญ่เลยครับ
ได้ กินได้หมดเลย
ใช่ครับ
เอาง่ายว่ามันไม่ได้หวานมาก แล้วก็มันก็คือไม่ได้ ก็คือรสชาติมันกลมกล่อมพอดีอะ
มันจะมีความหอมเหมือนคาราเมล แล้วก็คล้ายๆ พวกกาแฟสด แต่ว่าตัวมัน มันจะเป็นน้ำมันมะพร้าวครับ มันจะเป็นมันมะพร้าว ซึ่งผมมาดัดแปลงก็คือใช้เป็นการใส่นมจืด เนี่ยทำง่ายๆ นะครับ ทุกคน ก็คือนี่เดี๋ยวผมทำให้แฟนป๋านิคทำให้
ทุกคนลองเลย ทุกคนลองเลย
เราซื้อยาหนมไปถึงเราตัดแบบเนี้ยนะครับ เราตัดเป็นลูกเต๋าเลย เราตัดง่ายๆ นะครับ คือผมคิดขึ้นมาตอนนั้นก็คือแค่มองว่าอยากให้มันมีวิธีกินที่แตกต่างกันไปนะ เดี๋ยวผมจะตัดให้น้องเจนนะ ทุกคน แล้วก็เทนมจืดใส่ลงไป นมจืดของเด็กโรงเรียนก็ได้ ที่ว่าลูกๆ ได้มาป๋านิค อันได้เหมือนกันครับ นมจืดนั้น แต่จริงๆ แล้วตัวแรกผมใช้นมจืดนั้นเลย เนี่ยเลย มันอยู่แบบนี้ เราซื้อไปแบบนี้ไปทำเป็นขนมหวานได้เลยนะ ใช่ ทำได้ครับ
โอ้ พันนี้คือแม่ค้าก็จะมาสั่งยาหนมไป
ทำเป็นขนมหวานได้เลย
ทำหวานได้
ได้ครับ คือได้ ได้
เนี่ย ชาติผมนึกเลยนี่ แต่ว่าผมขายของนั่นผมทำแน่
เนี่ยมาถึงกันใช่ไหม เอาขายเป็นถ้วยไปนี่
ใช่ ใช่
เนี่ย คือมันรู้สึกว่าถ้าเรามองว่าเรื่องยอดขายกับมันได้เพิ่ม
เชื่อไหมว่าเมนูนี้ ถ้าว่าทุกคน เอาง่ายๆ ว่าผมไม่รู้นะ ครับ ถ้าว่าเราไปขายของเลยไหม ให้เขาชิมคำเดียวผมเชื่อเขาซื้อทุกคน
เขาซื้อครับ เพราะว่ามันเหมือนกับความรู้สึกว่า เฮ้ย กูไม่เคยกินนะแบบนี้ คือมัน ผมตอนทำครั้งแรก ผมก็มองว่า เฮ้ย คือรู้สึกมันชอบให้แม่กินให้ยายกินก็
คือเอาไงว่า เอาไงว่าสูตรนี้คือคิดเองเลย
คิดเองเลยครับ คือผมคือต้นฉบับเลย วันนั้นหลานมาจากโรงเรียนได้นมโรงเรียนมา ผมว่ามานี่ ก็เรียก มาถึงก็ตัดนมเป็นชิ้น ชิ้น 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 ก็เทนมใส่ถึงกินเลย เฮ้ย คือเราจะนึกถึงพวกสายเขียวกัน บางทีมันว่าถ้ามีน้ำได้ล้างคอล้างอะไรนะ ก็ได้เป็นสูตรเนี่ย ยาหนมนมจืดมา ซึ่งก็จริงๆ แล้วมันยังมีเป็นอีกนม คือนมบราวน์ชูการ์ นมบราวน์ชูการ์ พอทีนี้มันก็เริ่มแตกแขนงมาเพอ แตกมาเพอ ก็มีการรวมกันกับลอดช่องมั่งอะไรมั่ง แต่ว่าถ้าว่ามองว่ากับนมจืดนี่คือตอบโจทย์ ตอบโจทย์มากครับ
นะครับ ทุกคนนะครับ ขออนุญาตพูดกลางนะครับ สวัสดีครับทุกคน ก็คือนะครับผม ยาหนมทุกคนคือมันอร่อยมากอะทุกคน ถ้าว่าทุกคน
อันนี้นะ ภาคกลางเขาเรียกกะละแม
อ๋อ ภาคกลางเรียกกะละแมทุกคน ผมอยากให้ทุกคนลองดูนะครับผม ถ้าว่าทุกคนสนใจอยากไปลองชิมหรือว่าสั่งซื้อไปลองทานนะทุกคน สามารถติดต่อได้ ติดต่อช่องทางไหนมาได้
ช่อง TikTok นะครับ ชื่อว่าบ่าวใต้ แล้วก็วงเล็บช่องไลฟ์สดนะครับ กดสั่งผ่านตะกร้าได้เลยนะครับ
มีคนเดียวทุกคน มีคนเดียวครับผม รับรองว่าถ้าทุกคนพิมพ์ยาหนมบ่าวใต้คือขึ้นแน่นอน
ขึ้นแน่นอน
รับรองไม่มีก๊อปปี้ทุกคน ของจริง 100%
ครับ
ฝากไว้ด้วยนะ ฝากทุกคน ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ทุกคน
ขอบคุณ
หรือว่าจะทักป๋านิคมาได้ในเพจ ในช่องทางไหนก็ได้ เดี๋ยวผมจะแนะนำไปให้นะผม
ได้ครับ
ได้ทุกคน ขอบคุณมากครับผม
ครับ ขอบคุณมากครับ โอเค